ครับสุขสบายดีมื้อนี้ก็พาเมียมาบ้านนี่ก่อนกับน้องใบเขาเนาะ พาเมียเมื่อบ้านกับน้องใบเขาเพิ่น ถ่ายเทียงป่าเพิ่นมาถ่ายเทียงป่าแล้วเนาะ ไปไปไป มาพี่มาทางนี้ บ่ได้เอานมมาบ่ได้เอานมมาให้ลูกบ่
หลักทีหลังแบะ ทีหลังแบะ
มามามาถ่ายรูปก่อน ไปยืนไปยืนถ่ายรูปนี่ ยืนทางเข่าหันเด้อ ปีหน้ามาทั้งแม่ทั้งลูกฮะ เอาไป โอ้ฟ้ากับแม่มับแม่มับอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ฝนสิตก โอ้ฝนสิตกทางนั้น แต่ว่าทางนี้นะก็ครึมๆอยู่เด้โอ้ ทางเฮือนบ่แม็กเนาะ เฮือนบ่แม็ก ไป
ถึงเนาะ
ไปพี่น้องเมื่อบ้างเมื่อบ้าน
นะลูกเนาะ ให้ไปเลาะแน่นอนลูกอยู่แต่วันเดียวสิป่วยเลย
แล้วไผให้จะอยู่บนเดียวเออ
ไว้หายมัว
ไผให้เจ้า
หายดาวสิไปลังหมูนั่น
หนวดก็ยังบ่ได้แท้พี่น้องเอ้ยยาวเลย
ดึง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  ดึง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 
ฝนก็สิตก เป็นไข้เป็นไข้พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้กินยา
ถามพ่อเนี่ยลูกได้จังหน่วยแล้วบ่อีพ่อ
เป็นไข้บ่แม่นไข้ มีบ่เงินแสนหนึ่งฮะใช้น้ำมันฮะ มาเด้อ เขาเจ้ารถอันนี้เมื่อลุงใหญ่แค่นี้ เพิ่นน่ะบ่ขี่รถจักรเมื่อบัดบัดรถจักรเพิ่นมาเพิ่นได้บ่ จังเมื่อผู้เดียวบ่ ตอนนี้น่ะไปไปกลับก็ยังบ่ได้ค่ำเลยเด้อ แม่นตะเวนตกแล้วมันสิค่ำแล้ว
บ่มื้ออื่นยังมื้ออื่นจะขี่รถจักรเมื่อซะ
แม่นมัน
เมื่อ
ตกปุ๊บแล้วมันสิค่ำแล้วเด้
พา พาพาพี่กุลเมื่อมื้ออื่นกะ พาพี่กุลเมื่อเป็นหมู่เด้อ
เออ
มื้อนี้เมื่อเมื่อกับอีหลาก่อน
บ่แม่นหยังดอก มันเปลืองน้ำมัน รถใหญ่อะรถใหญ่มันเปลืองน้ำมัน บ้านใกล้ๆหนึ่งสิบ สิบสี่สิบห้ากิโลนะ เมื่อเอาขึ้นดอกไม้อยู่เพื่อนหลังนั้นนะพี่น้อง บ่ได้เมื่อมีเวียกหยังหรอก
ได้อันนั้น
เมื่อเอาขึ้นบูชาพระพระอยู่เพื่อนหลังนั้นแล้วก็มานะ
เอาอีละ
เราก็เลยว่าบ่อยากเอารถ รถเก๋งเมื่อมันสิเปลืองน้ำมัน
อย่านะลูกอย่าขูดอีแม่นะ เล็บจะเงาขนาดเลยนี่พอจะบตัดให้
ตัดมืออื่นมือก่อน
ถ้าให้มันยุ่มพอจะบละจังตัด
อีหล่าบ่ได้ขึ้นรถดนแล้วเนาะลูก <laughs> ขาวอีหลีเบิ่งเทียบ <laughs> เทียบกับพ่อกับแม่
ขาวดอกมาลูก ขาวดอกเคยงามใดไหมล่ะ อุ้ยเมื่อ
ใส่จกเอา ทอดมันยุ่งยากนะฮะ
เพิ่นเปลี่ยนบ่อยเพิ่นหลักเปลี่ยนรหัสกระเป๋าข่อย
บ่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 
คือเปลี่ยนเป็นหนึ่งสองสองเลย
บ่จักแหละ
แต่พี่
บ่พอไม่เหลื่อม
อย่าชอนอย่าอย่าซอยนะลูกเอ้ย จักสิซอยแม่เฮ็ดเพียงเจ้าเนี่ย แม่ว่าว่าอย่าซอยแม่ลูกเอ้ย ได้ยินอยู่บ่หูแม่ หูฮะ ฉัน ฉันเป็นมดขยัน มดทั้งนั้นน่าดู
เดี๋ยวไปเบิ่งสระเฮือนหลังนั้นเนาะหลังจากลิ้นสงกรานต์แล้วมันสิเป็นจังได มันสิใสหรือสีเขียว
มันเขียวจนหวางหมดอ่ะ แล้วคนประกล้าเปิดอีกเจ้าลิ้นเลย
มันสิใสหรือมันสีเขียว
เฮาบ่ได้ใส่อ่ะนะ
ข่อยถอกลงแล้วคอลีนน่ะข่อยถอกลงแล้วซองกระปุก
ใส่โคลีน จะถอกมือใด
มือเขาไปกู้เต็นท์นั่นเด้ ถ้าเบิ่งไปมื้อนี้มันสีเขียวหรือมันสิบ่เขียวเนาะ
คนลืมว่าสิซื้อหินชมมาใส่ก็ลืม
เออหินจมลงไปดึกลงลงหัน
เขาซื้อ บ่ เขาซื้อที่หินสมมาใส่นี่เขาว่าว่าใส่ตลอดเลย
เออซื้อมาใส่แหละ
บ่ดูดน้ำออกเธอหนึ่งก่อน ดูดน้ำออกก่อน อันนี้น้ำเปื้อนหลายบ่ เสื้อช่วงบัดมือหนาแล้วไปดูน้ำออกนะเฮ้ย
อืม
ดูน้ำออกแล้วก็ถ่ายให้มันเป็นน้ำผลตกลงนะ แล้วเขาก็ เอาหินสมลง
อืม
ดูดออกน้ำที่เขาลินนะมันเปื้อนน้ำเสื้อผ้าเขามันเปื้อนมันดำ เพราะว่าสีเสือเขาออกขี้ไคลเขาออกซะหัน มันนี่เขามีแต่น้ำผลแล้วเขาถอดหินสมเอาเอาหินสมลงใส่เลย มันสิบ่ดำเลยเด้
แสนหนึ่ง ฮะไฟดับ
มาไฟดับ
ไฟดับ ไฟดับเลยเติมน้ำมันบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แนวมัน
เขาใส่ไฟผ้าเนาะเขาบ่ได้ใส่
เออ
เขาบ่มีไฟสำรองโซลาร์เซลล์เนาะ
เขาบ่ได้ใส่ เออ อยู่เมืองไทยเขามีได้ไฟสมอง
เมืองลาวก็มี
ไฟโซลาร์เซลล์ มีแต่มันอันนี้มันปั๊มน้อย
เออ
คันปั๊มใหญ่มันก็มีอะไร สิเป็นแม่งบ่มี อันนี้มันปั๊มน้อย
ขนาดเรือนข่อยบ่มีปั๊มยังมี เนาะ
เขาว่าอยู่อยู่เมืองไทยเขามีอันโซลาร์เซลล์เหรอเห็นป่ะพระอีตูตัวอันเลือดไปอันเลื่อนมาอันโตอันอัตโนมัตินะเด้เฮ้ยในวัดในสวรรค์นะเด้
อืม
เวลาเวลามันอันไฟผ่าดับแหละมันจะเปิดบ่ออกเป็นบ่ บัดอยู่เขาบัดเขามีไฟโซลาร์เซลล์สำรองโหลด เวลาไฟผ่าดับมันก็เปิดออก
เดี๋ยวปิดสัญญาณ เอากดออกปิดสัญญาณเนาะกินนี่ ปิดสัญญาณ ก็คือเปิดโหมดเครื่องบินเนาะ
ป้าไฟดับเพื่อนกูสิว่าได้เนาะ
ฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างหน้าเนาะอันนี้ โอ้แบะอันนี้ เอ่อ
ซื้อหิน
อันนี้ทางเข้า
ซื้อหินสมจัก จักเกาะจักหาอันจักกระสอบหนึ่งเนี่ยน้อยเนาะ
โอ้ย
เทใส่
ชื่อไปเวียงเป็นกระสอบ
น้ำมันจึงใส
เอกน้ำใหม่แล้วมันก็ใสเลยเนาะมันจะขุ่นนะพี่จัง
น้ำใหม่กับคุณอันชิวเฮ้ยชิวใบใหม่หล่นลงใส่คันเฮาบอกใส่ หินสม อย่าง คอยแลนในอีหลาย มึงด้วยบ่แม่นเงานอนบ่
บ่มันแนมเบิ่ง
ห่างเห็นบ่ หาวนอนโลด
ขึ้นรถแล้วง่วงรถละผู้พ่อพี่น้องลมแห้งอีหลี
พายุได้ฮะ กูโอ้ยคอยเนี่ยเฮ้ยเบิ่งลูกกระตับกระตับตะกระตับคือสิคอยอ่ะ
เออ เบิ่งโทรศัพท์หน่อยนี่ปิดเปิดโหมดเครื่องบินแล้วบ่
อยู่เฮือนหลังนะหายังไว้เปิดพออันพอหน่วยได้คอย
ลมพี่น้องเอ้ยลม อ่าแม่มับแม่มับอยู่เนาะ
ฉันจะหมดเต็ม โลหะได้เพิ่นบ่ได้ขายแล้วบ่บัดนี้
คือเก่าแล้วใคร
จุดที่ถึง
อยากนอนแล้วลูกข่อย ขึ้นรถเลยอยากนอนแล้วนะ
คุณหนูเอ้ย ขึ้นรถหรือคือเป็นวันนี้บ่รู้คือเฮานอน ว่าคุณหนูไปเข่า
อันนี้ก็จะให้ปิ้นจะถึงลูก
ปากมาเปลือก แสดงว่าไผเฮือนเฮากระดับด้วยเนาะ
เออประดับเบิดหันแล้วเนาะ
เฮือนหลังนั่นน่ะเฮือนหลังเจ้า
แล้วลังคอยบ่รับดอกมันมีโซลาร์เซลล์อยู่
กระดับ บ่ว่าพื้นไผผ่า
มันบ่จักแล้วเนาะ
น่าสิดับอยู่พี่ดับแล้วมันก็ต้องดับนั่น จะเบิ่งล่ะ บ่ได้อยากนั่ง
นั่งแล้วมันสิหลับมันก็บ่อยากหลับเนาะ
อื้อหือ
หาง่วงหานอนอยู่บ่เห็นบ่
อื้อหือ
ผู้ทางหน้าตกแล้วผู้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางตก พี่น้องเห็นบ่บอนขาวๆฮะตกแล้วเด้อ
จะตกอยู่ไสเนาะ
บอนขาวๆฮะพี่น้อง
จะว่าอยู่โคกนาเฮาบ่จัก
พี่น่าจะโคกทางนี้ บอนขาวๆฮะตกแล้วเด้ เห็นบ่บอนดำๆขาวๆหาเม็ดฝนโปรยปลายอยู่ เบิ่งย้อนเขาให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เม็ดฝนปล่อยๆ ลูกบ่แม็กอะ <coughs> อยากหลับ
เบิ่งแน่มันขาวกว่าเพิ่นอีก นะลูก
<laughs> เทียบบ่ติดเลย ลูกพ่อเคยขาวคือพ่อนะ
โอเค เอามันขึ้นแต่หน่อยแค่นี้ใหญ่มันจะบ่เมารถ
อืม
บ่เมารถบ่เมาลางบ่ ฉันเป็นหมดทั้งหมด เรื่อง ลาดู
ขากลับมา ไผมาเลยใครพอได้ใส่น้ำมัน
อภัยบ่มากก็แล้วอีแล้วเนาะ
เออ
ตกเลยได้เฮ้ยผู้
เออ
เม็ดชำในมือนี่ ไขทั้งนั้นแม่ละกี่เฮ้ยมันง่าย
เจ้าหลอกทางใดข้างนอกข้างใน
หลอกทั้งนอก คนหลอกทั้งนอกก็คือ
ข้างในบ่ได้หลอก
บ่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  ไขง่ายกว่าทั้งนั้นอีกทั้งนั้นแบบเพื่อสิยื้อไข
ใช้กระแจเอามา
ฮะ
ใช้กระแจเอามา
มันบ่มีกระแจกระแจอันกระแจละหันหลอกทั้งนอก
เออ
บ่ได้หลอกกระแจนะ
หาวอีกแล้วสามหาวเลยลูกข่อย
เมื่อพอดีจังนอนลูกเอ้ย ต้องมาค่ายๆเลยเลยเลย นะ ซุมนี้เปียกแล้วสุนักเรียนก็จะ
ขี่รถไถไปเฮียนเนาะ
บ่มีเขาบ่มีรถถีบรถขี่รถไถ ขอบคุณตรงแห้งนี่ซุ่มที่อยู่ซุ่มที่อยู่พังนะคะคะแนนความได้ขนำเต็มนี่เลย
อืม
เพราะว่าเขายังเทบ่แล้วนี่นี่เขาไปให้ไป เขาตันไปมาได้เขายังเทบ่แล้วผู้เพิ่นบอก เขายังเทกันเจียนบ่แล้ว เชิญจ้างจะเพิ่นอยากไปโรงเห็นก็จะไปสิได้ไป เขาเอาอืดไว้ จุดที่ตรงนี้
อืม
ให้แน่ได้ดินดากมาคูณใช่เลย
ไม่ใช่
เอาในบ่เอาในดินทรายมาคูณใช่เลย
ไม่ใช่อะไรเฮือนเจ้า
เอาในบ่อเรือนเฮาอะไร
เออ
แต่เก่าดินดากได้ค่ะ อันนี้ได้ดินทรายมาคูณใส่มันฝนตกมันก็บ่นั่นไปเลยมันแน่นเข้าแน่นเข้าได้ดินทราย
อืม
ดินทรายแกบ่แม่นดินทรายวันนี้มันแน่น ถ้าดินทรายวัดหนึ่งหันบ่แน่นนะลิดินทรายวัดแต่ก่อนมันผุ
เขาตั้งเฮือนนั่นนี่แบบมันแหนนเนาะ
เออแนวมันแหละ
ดินไป
ดินในสะพน
เออ
ดินก็อีในดอกมันก็อีดอก ดินในสะพน เขาถมเลยเขาอีดอกไม่ก็อีดอกเพราะสิ เสียนะ
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดห้าน
สิต่างเหือนะ
เนาะ
เจ็บเรื่อง ผัวเราผัวผัวมันก็เป็นก่อสร้างกันผัวอีดอก เอาไปก่ออยู่เลย ผู้เจ้ายังบ่มาอยู่มังงิ้วนะซ้ำพ้นสิพระใส่บ่ตกแหงก็ดิ แม่ละกี้ ว่าสิซื้อหมอนมาให้เราอยู่ได้สามสาม หกสิบหน่วย ไขเขาโหลดเฮ้ย ลงไปไขไป
โอเค ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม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  ตกลงมาค่อยๆเด้อ มือใหม่มาแหละอันมีแต่เอาอันนั้นเลย
ฮะเอาหยัง
เอา เอาไข่
เออ
มากายขึ้นใส่ไผ่นี่ดอกไผ่นี่ก็บ่ได้หุงอ่ะ
เออ
ดอกไผ่หน้าบ้านอีก
โอเคโอเค
ซื้อใส่ใหม่
โอเคโอเค
บังสาดนะเฮ้ยยังบ่มากู้ไหว
เอาลง
อ่ะอ่ะอ่ะก็สิลงไปกู้อ่ะ กูสาดไปลงลงไป
ไปพี่น้อง
ปลาลงปลาลง
ดงลูกดง โอ้ฝนตกล่ะ
ไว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 
เห็นยังไว ยังเดี๋ยวนี้ฮะ
รถขึ้นดอกไม้แล้วเอามือเมื่อใดที่ตกแห้งลมแห้ง
มามามา หลังจากเขามาเขากำลังสิเมื่อเนาะพี่น้องขึ้นดอกไม้แล้วบูชาพระแล้วมันใกล้ฮอดวันศีลวันพระเขาก็ต้องมาเนาะ น้ำก็มีแต่ มีแต่เทาพี่น้อง มีเทาเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งมุมม่วงใหญ่เขาก่อน พอโต สกไหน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  สุกเลยได้นี่ สุกแล้วนี่นี่พี่น้องสุกแล้วหน่วยบักใหญ่หนึ่ง หน่วยนี้ก็กำลังสิสุกนี่ นี่พี่น้องม่วง ม่วงแอปเปิ้ลบ่แม็กซื้อมาเนาะ ไปเมื่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไปไป อ่านประตูเฮือนก่อน ไปไหน อ่านอ่านอ่านประตู
ห่านเห็นบอกไปลักปิดไอ้ลี
มันเฮ้ยเบิ่งในขวัญมันหั่นมันล่นแล้ว มันชุกแล้วมันจะล่นเลย
มาลูก ไปปิดจนได้บอกมองแม่
มันชุกเลย
พ่อมาดู หาเนี่ยมาโปหัวลูกด้วยแพ้ ไปไปขายให้ก่อนไปเจ้า ไปใช้หัวลูกเลย
อ่ามามา เออ เฮาสิลองกินมะม่วงแอปเปิ้ลเบิ่งเนาะเฮาปลูกเอง
อย่างนี้มาลูก <laughs>
ไปเมื่อพี่น้อง